การเลือกตั้งเป็นการใช้สิทธิขั้นพื้นฐานของคนทุกคนที่เห็นถึงความเท่าเทียมกัน ฉะนั้นถ้าไม่มีการเลือกตั้งก็จะไม่มีประชาธิปไตย ส่วนการขัดขวางการเลือกตั้งแล้วก็การฉีกบัตรมีโทษตามกฎหมายค่ะ ติดตามได้จาก DNN FOCUS ค่ะ
DNN FOCUS เรื่องไม่มีเลือกตั้งไม่มีประชาธิปไตย การเลือกตั้งไม่ใช่ประชาธิปไตยแต่ถ้าไม่มีการเลือกตั้งย่อมไม่มีประชาธิปไตยอย่างแน่นอนเนื่องจากการเลือกตั้งเป็นการแสดงออกถึงความเป็นเจ้าของประเทศของประชาชน การเลือกตั้งคือประชาธิปไตยทางอ้อมที่ประชาชนมอบสิทธิให้ผู้แทนไปทำหน้าที่ออกกฎหมายหรือเป็นฝ่ายนิติบัญญัติและบริหารประเทศหรือเป็นคณะรัฐมนตรีเป็นการชั่วคราวไม่เกิน 4 ปี การเลือกตั้งยังอยู่บนพื้นฐานความเชื่อของลัทธิประชาธิปไตยที่เห็นคนเป็นคนเท่ากัน การเลือกตั้งเป็นการเคารพและให้เกียรติคนทุกคนให้มาตัดสินอนาคตของประเทศร่วมกัน การเลือกตั้งยังเป็นประมวลผลความคิดเห็นที่แตกต่างกันของคนในสังคมอย่างสันติวิธีเพียงแต่เข้าคูหาไปกาบัตรเลือกตั้งก็จะทราบถึงมติมหาชนว่าพวกเขาต้องการให้ใครเป็นรัฐบาลใครเป็นฝ่ายค้าน จึงสรุปได้ว่าการเลือกตั้งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ฉะนั้นในวันอาทิตย์ที่ 2 กุมภาพันธ์การเลือกตั้งจึงต้องเกิดขึ้น ส่วนผู้ที่ขัดขวางการเลือกตั้งต้องระวังโทษตามกฎหมายได้แก่ การขัดขวางไม่ให้ผู้อื่นใช้สิทธิเลือกตั้งผิดกฎหมายเลือกตั้งมีโทษจำคุก 1 ปีถึง 5 ปีหรือปรับ 20,000 ถึง 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและยังถูกตัดสิทธิเลือกตั้ง 5 ปี นอกจากนี้ยังผิดกฎหมายอาญาอีกด้วยข้อหาข่มขืนใจหรือหากมีการใช้กำลังก็ผิดข้อหาทำร้ายร่างกาย การขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของกกต.มีความผิดตามกฎหมายกกต.มีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ การฉีกบัตรเลือกตั้งเพื่อประท้วงโดยแสดงสัญลักษณ์ไม่ยอมรับการเลือกตั้งก็ผิดกฎหมายเลือกตั้งมีโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีและปรับไม่เกิน 20,000 บาทและยังถูกตัดสิทธิ์เลือกตั้ง 5 ปีด้วย ส่วนผู้ที่ไม่ไปลงคะแนนหรือ No Vote ก็ถือเป็นเรื่องส่วนบุคคลไม่ผิดกฎหมายแต่อาจจะถูกม็อบประชาธิปัตย์เหมารวมว่าเป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่คัดค้านการเลือกตั้งแล้วนำระบบเลือกตั้งโดยมีสภาประชาชนมาใช้แทนระบอบประชาธิปไตย ดังนั้นทางออกสำหรับผู้ที่ไม่ต้องการเลือกพรรคการเมืองไหนคือการไปเลือกแต่กาบัตรช่องไม่ประสงค์จะลงคะแนนหรือโหวตโน ขณะที่ผู้ต้องการไปเลือกตั้งตามปกติซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศก็ขอให้ไปใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่ระหว่างเวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาในวันอาทิตย์นี้